เดี๋ยวสิ ติดสิลิขสิทธิ์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวถ้าให้เพิ่นเข้ามาก่อนอันไลฟ์สดทาง YouTube มาค่ะมาพ้อกับสาวอุ้มเนาะค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันพุธ ตอนนี้ก็อยู่กับเพื่อนสาวเนาะค่ะ
สวัสดีเด้อจ้าไทยขอนแก่นคือกันเด้อจ้า
อืม
อันนี้อยู่อั่น อำเภอเมือง อำเภอเมืองตำบล ท่าพระเด้อจ้าอยู่ท่าพระเด้อจ้าบ้านหนองบัว
เอานั่งก่อน
บ้านหนองบัวตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นคือกันล่ะจ้าอยู่จังหวัดขอนแก่นคือกันจ้า
เดี๋ยว
สวัสดีทางบ้านเด้อค่ะ ทุกคนที่เป็น แฟนคลับ เอมเอียงก่อน
สาวอุ้ม
สาวอุ่มเด้อจ้า
เดี๋ยวถ้าเพิ่นเข้ามาก่อน โอ้อันนี้แก้วเจ้าจะแก้วเจ้านี่บ่
แม่นมา
อืม
ต้องดันนี่
อืม
เออ เออเนี่ยเออเนี่ย มื้อนี้อยู่บ้านสาวอุ่มนะจ้า
เมื่อยเป็นเมื่อยๆเป็นลูก ก็ มาพ้อกันในช่วงประมาณเกือบ10กว่ามื้อเนาะค่ะสาวอุ้มก็บ่สำบายไปแม่ก็เป็นโควิดโอ้ยคิดนำหลายคือจั่งว่าล่ะแต่ว่าวันที่25ก็ได้ออก
ก็ยังไข้ตัวเราติดบ่หลายเนาะ
อืม แม่น
ก็ยังสิได้ออก
ก็วันที่25ค่ะวันที่25ก็ได้ออก โรงพยาบาล คิดนำคือจั่งว่าล่ะ คิดนำแต่ว่าเป็นไข้
แม่บ่ว่ากระทางหรอกเนาะอยู่ผู้ละหม่องแหมก็ยังสิบ่คิดนำคิดอยู่แล้ว
เออ
คิดนำนั่นล่ะ
มีแต่ปัญหาเดะจั่งว่าคือ
ว้า
มีแต่ปัญหาเออปี
อย่าสิคิดว่าอยู่อย่า
2ปีมานี่มีแต่ปัญหาคือจั่งว่าล่ะพี่มดอีหลีบ่เป็นหยังเป็นชีวิตที่แบบว่าบ่ราบรื่น
อย่าสิคิดว่าเมียนอกสำบายเด้อสำบายเป็นลางคนเด้อเว้าซื่อๆผู้ลางคนก็บ่ได้กินฮอดอาหารไทย
อืม
มาอยู่คักแล้วจั่งได้รู้เว้าซื่อๆซะมาสัมผัส คักๆนี่จั่งได้รู้
เออ
สัมผัสคักๆแล้วผู้ลางคนเด้อ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะผู้ลางคนเขาบ่ได้กินอาหารไทยเนาะอุ้มเนาะ
แต่ว่า เห็น มีข้อยคือเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดจั่งใดที่ว่าอั่น มึงคอมเมนต์ข้อยเฮ็ดบ่เป็นว่ะ
เอามึงบ่ได้เฮ็ดดูแล้วได้อีหลีอีเป็ด๊
พี่มด โอ ย
บ่เฮ็ดดูแล้วก็ลืมอีหลี
เฮ็ดบ่เป็นไหมคะเดี๋ยวๆๆเฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้คือบ่เห็นอันนี้ เดี๋ยว อืม โอ๊ยมื้อนี้ก็หนาวค่ะหนาวแต่ว่าแดดออกเนาะค่ะ
ทั้งแดดทั้งหนาวแล้วจ้ะ
อืม ช่วงนี้ก็สิเข้าๆออกๆแหน่เนาะค่ะ ก็สิยากนำอั่นนี่ล่ะค่ะทั้งลูกทั้งพ่อปู่นู่นนี่นั่นค่ะแล้วก็แม่มาเป็นโควิด คิดคิดแบบว่าคิดนำเพิ่นเนาะค่ะจนว่าเราบ่สำบายแหมค่ะก็ย้านเพิ่นเป็นหยังไปเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นก็มีโรคประจำตัวจั่งซี้แหมค่ะแต่ว่าทางบ้านแพงติดหลายอีหลีพี่มด
ก็ เพราะว่าบ่ว่าตั้งทางบ้านแพงล่ะเมืองไทยไปได้ทั่วหมด
บ้านแพงเออบ้านแพงติดหลายอีหลีบ้านเรา
ไปได้ทั่วหมด ก็ฝากทุกคนทางเมืองไทยก็ดูแลกันทุกผู้ทุกคนเนาะ
อืม
ก็จั่งใดล่ะมันก็บ่หายอยู่แล้วล่ะว่าโควิดแต่ว่าก็เราก็ ป้องกันเบื้องต้นเอา
อืมแม่น
เพราะว่ามันก็บ่ได้เซาเนาะรักษาความสะอาดบ่ได้ออกไปไสเป็นพื้นที่เสี่ยงก็อยู่ในบ้านในซองเราจั่งซี้ล่ะ
แล้วบัดนี้มาเป็นแบบว่าคือจั่งเวลาหน้าหนาวของเมืองนอกจั่งซี้คือเจ้าเป็นบ่ว่าเวลาเราอยู่แต่ในบ้านน่ะมันเป็นแบบว่าคือจั่งเราเศร้าไปเลยเดะ
โอ้ยบ่ว่าแต่ไผแล้ว
อีหลีเวลาลูกไปเฮ็ดงานผัวไปเฮ็ดงานเราอยู่ผู้เดียวแบบว่าเราเศร้าไปเลยคือจั่งแบบ
บรรยากาศก็ บรรยากาศมันก็แม่นคือบรรยากาศมันก็วังเวงอยู่แล้วเนาะบ่ว่าแต่หนาวอยู่ไสทั่วโลกล่ะมันก็เป็นแบบว่าบ่ต้องการออกไปไสอยู่แล้วแต่ว่าบัดนี้ก็จั่งใดล่ะบรรยากาศก็วังเวงเนาะอยู่เมืองนอกนี่ก็มีบ่
อืม เอาอีหลีเด้อค่ะเป็นบ่เป็นทุกคือแบบว่าเวลาหน้าหนาวมาเป็นอิหยังที่แบบว่าเหมือนเราบ่แม่นโรคซึมเศร้าเดะค่ะแต่ว่ามันเป็นแบบ ลูกก็ไปโรงเรียนสามีก็บ่อยู่ไปทำงานเวลาเราอยู่คนเดียวเหมือนกับแบบว่า แล้วอากาศบ่ดีจั่งซี้แหมค่ะฝนตกแหน่หิมะตกแหน่นู่นนี่นั่นไปไสบ่ได้แบบว่าหาหมู่ก็บ่ได้เป็นแบบว่าคือจั่ง
อืม มันก็เป็นน้อยๆอะ
เออ
เป็นน้อยๆแบบว่าเป็นอย่าสว่าบ่เป็น
เป็นบ่เจ้าเป็นบ่ อืม มันก็บ่ถึงแบบว่าเป็น
มันก็บ่ได้ไปแบบว่าหา
ซึมเศร้าเดะแต่ว่าเป็นเหมือนแบบ
ไปมาหาสู่ได้ง่ายคือจั่งบ้านเราจั่งซี้นะพอสิแบบว่าแบกกองข้าวไปกินเรือนนั้นเรือนนี้จั่งซี้บ่ได้ไปได้ง่ายง่ายคือบ้านเรา
ยิ่งครอบครัวมาเจอแบบว่าปัญหาติดโควิดแล้วก็
อืม
ครอบครัวมีปัญหาเนาะพี่น้องแต่ละคนมันก็บ่คือกันแหม จั่งสิระบายกับไผลางเที่ยระบายกับทางบ้านก็บ่ได้เดะลางเที่ยกับพี่น้องเพิ่นก็บ่รับฟัง
เข้าใจเข้าใจ
เป็นจั่งซั้นเดะค่ะชีวิตแต่ละคนนี่ยากเดะที่เพิ่นจะเข้าใจเราแหมพี่มด
แม่นบ่ได้ว่ามาเข้าใจเราหมดดอก เว้าแล้วก็เว้ายากว่ะ
อืม ทุกคนสำบายดีบ่ค่ะอุ๊ยสะอุ่มคือบ่เห็น อันนี้น้อบัดนี้เฮ็ดบ่เป็นพี่มดเอ๊ยเฮ็ดบ่
บ่ได้เฮ็ดดู๋แล้วเดะ
เออ พ่อปู่เลาก็โอ๊ยเนาะสูบแต่บุหรี่สู
พ่อปู่ก็บ่ค่อยสำบาย
บ่ไปซื้อให้ก็อารมณ์ฉุนเฉียวจักสิว่าจั่งใดพี่มด
อืม บ่กินข้าวกินน้ำไปจั่งซั้นล่ะขัดข้าวขัดน้ำไปจั่งซี้ล่ะโอ๊ยผู้เฒ่าก็คือผู้เฒ่าบ้านเราบ่กินแล้วก็เว้าใส่
บ่เบิ่งก็จักสิเบิ่งไผอืม
อืมเราบ่เบิ่งก็จักไผสิเบิ่ง
อืม บ่เบิ่งผู้ใดก็สิเบิ่งเพิ่น
เว้าซื่อๆซะชีวิตอยู่เมืองนอกนี่ในภาพลักษณ์ในโปรไฟล์นี่ทุกคนอาจสิมองว่าเราสำบายแต่ว่าลองมาสัมผัสเด้อ กลับมารอบนี้ถ้าแม่นฮู้ดีคักซะอิตาลีไปกลับมารอบนี้รอบที่3เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้อยู่โดนนำเขาจักเที่ยดอกบ่ได้อยู่โดนจักเที่ยอยู่พ่องูแลบลิ้น2เดือนแน่5เดือนแน่มีรอบนี้กลับมามีหน้าปีหน้าวันที่3สิครบ2ปีเด้อพี่น้องเด้อซะแม่นฮู้ดีซะว่าผู้หญิงไทยในการใช้ชีวิตอยู่นี่มันเป็นแบบใดแบบว่าข้อเสียข้อดีมีเนาะแบบว่าข้อแตกต่างหลายๆอย่างผู้ลางคนก็เฮ็ดแนวกินไทยบ่ได้อยู่กับพ่อปู่ครอบครัวพ่อปู่แม่ย่าแน่อยู่เป็นครัวใหญ่จังซั่นจังซี่แน่จังซี่มันหลายอย่างมีฉะนั้นมโนกันบ่ได้ เฮาได้มาอยู่ด้วยตัวเจ้าของเองเฮาจังรู้
อืม
มโนกันบ่ได้แท้ๆรู้จักกันเบิด
แม่นอยู่ดอก
อยู่ที่แบบว่าผู้ใดสิเว้าแบบว่า
อันนี้
เว้าอีหลีแหน่บ่เว้าอีหลีแหน่จังซี่เฮาบ่แบบว่าเฮาบ่มีแบบว่าโปะไว้อยู่แล้วเนาะเฮาก็เว้าแบบว่าความเป็นมาให้พี่สู่พี่น้องฟังจังซี่แหม
แม่นอยู่ดอกแม่นแม่น
แต่ว่า พูดถึงว่าเนาะ หนึ่งในนั้นแม้สิเป็นแบบว่ามาอยู่นี่อาจสิเป็นแบบว่าเพิ่นสิโลกส่วนตัวสูงเดะ บ่แม่นว่าคือจั่งบ้านเมืองไทยบ้านเฮาบ่สิว่าเอ้ยกูไปฮอดเรือนมึงกูไปเอิ้นเอ้ยมึงลงมากินเหล้ากูจังซี่อยู่จั่งนี้ต้องนัดเด้อพี่น้องอยู่เมืองนอกนี่ต้องนัดบ่แม่นว่าสิไปหากันได้ซุ่มสี่ซุ่มห้าต้องนัดว่าเขา อยู่นี่เวลาเป็นหลัก บ่แม่นว่าสิซุ่มสี่ซุ่มห้าไปหาเขาเจ้าต้องนัดเวลาว่าเขาเจ้าว่างบ่ เวลานั้นเวลานี้เขาเจ้ายากบ่อิหยังจังซี้แหมเพิ่นอยู่เรือนไผเรือนมันเวลาเป็นหลักอยู่นี่
อืม อันนี้ก็พี่มดเด้อค่ะพี่มดเพื่อนสาวอุ้ม หมู่สนิทก็ว่าได้เนาะค่ะสาวอุ้มสิมีหมู่สนิทแค่สองคนเนาะค่ะ2-3คนแล้วก็ผู้หนึ่งเพิ่นก็อยู่เมืองไทยเพิ่นกลับเมืองไทยแล้วเนาะค่ะอันนี้ก็สิอยู่บ้านใกล้ๆกัน
จ้ะปั่นจักรยานฮอดกันบ่พอ15นาทีดอกบ้านเขาอุ้มผ่านในเมืองมานี่ล่ะจ้ะ
เวลา มีปัญหากันก็โทรหากันแล้วก็มาหากันล่ะค่ะช่วงนี้สาวอุ้มก็
ใครแน่อยู่ใกล้กัน
คิดนำทางบ้านแม่ก็ติดโควิดตอนนี้เพิ่นก็อยู่โรงบาลเนาะค่ะแล้วก็ วันที่25เพิ่นอาจจะได้ออกเนาะค่ะถ้าเพิ่นแบบว่าปลอดเชื้อแหม อืมปลอดเชื้อ
ภาวนาเนาะ
แม่น คือจั่งว่าล่ะโอ๊ยมีแต่ปัญหาลางเที่ยเพิ่นก็ อธิบายยากแหม
แม่น
อธิบาย ลางเที่ยเราเป็นห่วง
ลางเที่ยเราอธิบายเป็นคำเว้าบ่ได้ดอก
อธิบาย ยากพี่มดอธิบายกันที่แบบว่า
แม่น
โทรหาทางบ้านเทื่อหนึ่งจั่งซี้คือแบบว่าเราก็มีปัญหากันอยู่แล้วจั่งซี้นะ ยาก ลางเทื่อก็กลุ้มใจเดะสูอีหลีเออกลุ้มใจที่
กลุ้มใจก็บ่จักสิเว้าให้ไผฟังแหล้วเรา
อืม
รับชมนะคะฝั่งไทยแลนด์นะคะ คิดฮอดหลาย
โอ๊ยเดี๋ยวสิติดลิขสิทธิ์ <chuckles> เปิดเพลง แม่ว่าข้อยเฮ็ดบ่เป็นแหมคือบ่เห็นอันนี้
มึงบ่ได้เฮ็ดดอกแม่นติบ่ได้อยู่แล้ว
อืม โอ๊ย
กูถ่ายทอดสดก็อยู่กูเลยเป็นคนคอมเมนต์หลาย
อืม
แดกข้าวเหนียวกันแล้วคนอีจัดมัน แม่นบ่เนี่ยเนาะ
ความสุขเฮ็ดไปพี่มดเอ้ย
แม่นแดกแม่นทั้งของแม่ก็ล่ะ
โดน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 ๆที่จะมีโมเมนต์จั่งซี้บ่แม่นว่าเรามีทุกมื้อโอ๊ยลูก
แม่น แม่นทุกมื้อ
ลางเที่ยลูกก็ต้องเลี้ยงนู่นนี่นั่นก็ต้องเบิ่งเมื่อย
แม่น การบอกกันบ้านไปแบกมันอยู่นั่งกินมา
อืม
บอกไปเด้อผู้ใดว่ามาอยู่เมืองนอกสำบายนี่โอ๊ยกูเถียงตายเลย
เป็นลางคนดอก
มันเป็นลางคนเท่านั้น
เป็นลางคนอีหลีเป็นลางคนเพิ่นบุญวาสนาฮอดคือจั่งว่าล่ะ
บุญวาสนานี่แหละเขาเจ้าว่าแข่งกันบ่ได้เด้อ
อืม
ผู้ลางคนก็เว้าทับกันว่าซั่นบ่อึดบ่อยาก เออ บ่ทับเด้อทางนี้จักสิไปทับผู้ใดทับบ่ได้บ่มีแนวให้ทับ นี่แหละ ผู้ลางคนก็โอ๊ยเบื่อว่างจัง บอกเนี่ย
ปีสองปี ปีสองปีอย่าว่าสองสามสองสามปีบ่3 ปีมีปัญหาพี่น้อง สะอุ่มชีวิตมันบ่ลงโตบ่ลงโตจักเทื่ออีหลีเด้อบ่ลงโตพี่มด ดีอยู่แต่ว่าก็มันสิมีแบบว่าปัญหา
ไม่ก็สิลงโตกันได้มึงสิว่ามันเป็นของ
แต่ว่าปัญหาทางบ้านยากยากที่คนสิเข้าใจ
เด้อบ่มีไผเข้าใจดอกว่าแต่เฮาสำบายมึงอยู่เมืองนอกมึงสำบายโอ๊ย
ยากที่คนแบบว่า ยากยากที่แบบว่าเพิ่นสิเข้าใจเราลางเทื่อเว้าไปก็
เมืองป่าผู้ขาเด้อมันบ่ได้สำบายทุกคนมาอยู่เมืองนอกต้องใช้แต่ความอดทนอดทนมาอยู่คักๆจังฮู้ว่าจั่งซี้ล่ะอดทน
อืม
ผู้ใดสิเว้าแบบใดก็ช่างล่ะแต่ว่าขานี่บอกเลยว่า ต้องใช้ความอดทนน่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านไปได้อดทนคักๆแน่
สะอุ่มบ่แม่นว่ามากินเหล้าแล้วระบายให้กันฟังบ่เดะค่ะแต่ว่าลางเทื่อก็เมื่อยเมื่อยเมื่อยจักสิไปเว้าให้ไผฟังพี่น้องอีหลีเว้าให้ลูกฟังลูกก็ยังน้อยก็เว้าบ่ได้เราก็บ่เว้าพร้อม
เพราะว่าก็ช่างละ
อืม เว้าให้สามีฟังเพิ่นก็เฮ็ดงานแหมเพิ่นก็เฮ็ดงานเนาะก็บ่อยากให้เพิ่นมารับฟังจั่งซี้คือเพิ่นรู้อยู่แล้วว่า เป็นจั่งใดจั่งซี้แหมค่ะแต่ว่าเราก็ เว้ายากแหมพี่มดเว้ายากอืม ยากที่แบบว่าเขาเจ้าสิเข้าใจเมียฝรั่งว่ะ
แม่น
เออ ผู้ใด ฮะโอ๊ยเนาะอันนี้ก็ <laughs> นี่แหละค่ะมื้อนี้วันพุธเนาะค่ะโดนๆจั่งสิได้รีแลกซ์เที่ยหนึ่งอืม สะอุ่มก็บ่สำบายไปอาทิตย์หนึ่งพี่น้องคิดนำคิดนำทางบ้าน ลางเที่ยก็คิดนำทางบ้านแต่ว่าทางบ้านก็บ่ค่อย โอ้ติดลิขสิทธิ์แท้เนาะ <chuckles> เจ้า <sighs>
ก็ต้องอยู่ต้องจั่งใดกันไปล่ะ
หนาวอยู่เดะมื้อนี้หนาวอยู่เดะแต่ว่าอากาศดีนะค่ะมื้อนี้หนาวแต่ว่าอากาศดีเนาะค่ะ อืมพ่อใหญ่อันนี้แล้วเลาก็ย่างผ่านทุกมื้อเนาะ ผ่าน
เฮ้ยผู้ใดบ่อยู่เมืองนอกนี่แบบว่า
ยากยากยากที่จะเข้าใจพี่น้องอีหลีเว้าไปลางเที่ยก็
บ่รู้แหล้ว โอ้ลูกชายกูมาลูกกู ลูกชายกูโกรธ
โอ๊ย <chuckles> พี่น้องสาวอุ้มก็ เฮ็ดมีมข้อยคือเฮ็ดบ่เป็นวะ อืม มีม เดี๋ยว แดดค่ะมื้อนี้ก็แดดเนาะค่ะแดด มีมสาวอุ้มไลฟ์สดแล้วสาวอุ้มก็เฮ็ดบ่เป็นแหมค่ะ จักสิเฮ็ดจั่งใด เออเฮ็ดบ่เป็น อ้าว แม่นบ่นี่ เดี๋ยว บางมุมก็สำบายอยู่เดะ บางมุมก็บ่โอ๊ยบางมุม
บางมุมก็สำบายบางมุมก็เมื่อย
ก็สำบายบางมุมก็เมื่อยคือจั่งว่าล่ะพี่มด ยากอีหลียิ่งเรื่องครอบครัวบ้านเรานี่อีหลีพี่น้อง
แม่น เข้าใจ
ยิ่งครอบครัวบ้านเรานี่ยากที่จะเข้าใจแบบว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอีหลี
บ่เข้าใจดอกยามเดือดร้อนมาก็มีแต่แบบว่าคันเราช่วยบ่ได้ก็โอ้ยเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นเมื่อยใจแต่ลางเที่ยเว้าให้ฟังบ่ได้อย่าคิดว่าสบายเด้อบ่ได้สบายอย่างที่คิดเด้อ
อืม อืม แต่ว่าแดดดีเนาะมื้อนี้
แม่น
แดดดีอยู่
สวัสดีวันพุธพุธคน
สบาย
สวัสดีเออ
<chuckles>
สวัสดีวันพุธ
โอ้ย ปวดหัว เอ้าดื่ม โดนๆพี่น้องโดนๆจะได้มีโมเมนต์จั่งซี้โดนอีหลี
โดนอยู่เด้ โดนอยู่
โดนโดนโดนอีหลีอืม สาวอุ้มมีหมู่แค่สองคนหมู่สนิทอีหลีเด้อค่ะมาอยู่แบบว่า
กลับไปเมืองไทยไปคู่หนึ่ง
มาอยู่จักปีแล้ววะข้อยมาอยู่ประมาณ6ปีกว่าเด้อพี่น้อง 6ปีกว่า
โอ้ยขานี่หัวแต่สิได้กลับมา เดือน
มีหมู่สนิทแค่สองคนอีหลี
ขานี่กลับมาก็วันที่3มีนาปีหน้าล่ะจังสิครบ2 ปี กลับมารอบนี้รอบที่3แล้วไปไปมาๆเอา
พี่คนหนึ่งเพิ่นก็ไปเที่ยวเมืองไทยเนาะค่ะแล้วก็มีพี่มดนี่แหละค่ะเพิ่นก็เพิ่งอยู่นี่นอกนั้นก็บ่ค่อยเว้าตรงๆซะค่ะคบอยู่แต่ว่าลางเที่ย
บ่ได้ไปสุงสิงเนาะ
เราเป็น บ่ได้เป็นสุงสิง
อืม
คือเราบ่ได้แบบว่าลางบ่แม่นว่าเพิ่นบ่ดีหรือว่าเราบ่ดีเดะค่ะบ่แต่ว่าเราแบบว่าเหมือนบ่เข้ากันแหม
แม่น
อีหลีอันนี้คือแบบว่าจริงๆเด้อค่ะ คือพี่เพิ่น
อยู่นำกันแค่นี้โอเคกว่า ผู้หนึ่งกลับไปแล้วตะกี้อยู่นำกัน3 คนผู้หนึ่งกลับไปแล้วเหลือกันอยู่2 คน
สาวอุ้มเป็นสายแบบว่า เป็นสายดื่มเนาะค่ะเป็นสายดื่มเป็นสายแบบว่าเป็นสายม่วนเป็นสายครอบครัวแต่ลางคนเพิ่นก็บ่ดื่มเลยจั่งซี้น่ะค่ะสาวอุ้มบ่ได้ว่าเดะอันนี้เว้าตรงๆเด้อค่ะลางคนเพิ่นก็บ่ได้ดื่มเลยหรือว่าเพิ่นบ่เที่ยวเลยจั่งซี้น่ะค่ะแต่ว่าสาวอุ้มโดนโดน สิได้ออกไปเทื่อหนึ่งแหม ลางคนแบบว่าเพิ่นก็ ลางคนเพิ่นก็เป็นแบบว่าสายดื่มเลยจั่งซี้แหมพี่มด บอกยากว่ะคือแบบว่าสายดื่มสายกินเลยจั่งซี้นะ
แม่น
ลางคนก็อยากให้สาวอุ้มออกไปแบบทุกมื้อหรือว่าทุกอาทิตย์แต่ว่าเราเฮ็ดบ่ได้ไงค่ะเราเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าภาระหน้าที่เนาะค่ะภาระหน้าที่ที่ต้องแบบว่ารับผิดชอบ <chuckles> เออลางคนเพิ่นก็บ่คับเพิ่นก็บ่คบสาวอุ้มไปเลยเดะค่ะ
มีครอบครัวกัน แม่น
คือเลิกกันไปเลยแต่ว่าบ่ได้ทะเลาะกันเดะบ่มีจั่งซั้นบ่มี สาวอุ้มโดนโดนก็สิได้ดื่มจั่งซี้ค่ะนอกจากว่าทุกอย่างแบบลงตัวนู่นนี่นั่นเพราะว่าทุกมื้อก็ คือจั่งเห็นล่ะค่ะสาวอุ้มก็เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ <chuckles> เท่าที่เห็นในคลิปเด้อค่ะ <chuckles>
พอกูมาคอมเมนต์พอกู
เออ หือ
เอาคอมเมนต์เอาที่สบายใจเฮ้ยเดี๋ยวเป็นยังไงนะ
โอ๊ย
เฮ้ยมาอย่างนี้
ข้อยคือเฮ็ดบ่เป็นพี่มด
มันเขียนอะไรอีเป็ด
อัน ที่เป็น เขาเอิ้นหยังข้อยเฮ็ดบ่เป็นแหม
ไม่
ที่มันขึ้นแบบว่า สาวอุ้มก็เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องจักสิเฮ็ดจั่งใด โอ๊ย อืม เดี๋ยว โอ๊ยสาวอุ้มเฮ็ดบ่เป็นค่ะ ที่เหมือนให้แบบว่า เขียนบางคนเพิ่นเขียนคอมเมนต์จั่งซี้เราบ่เห็นแหมเราเฮ็ดจั่งใดวะ
กูก็บ่เคยไล่เด้อ
ปึกเดะลางเที่ยปึกปึกกว่าสิเฮ็ดได้พี่มดลองเข้าไปเบิ่งอันนี้ดิ
อ้าวมึงเขา
ข้อความ
ไปมองในกูเกิลนี่กูเกิลกูอยู่นี่
บ่แม่น Google <chuckles>
อีเป็ดกูเลยบอกมึงสิเฮ็ดมึงบ่
เดี๋ยว
เมาดีแล้ว
โดนๆพี่มดเอ้ยเนาะ
เมาเร็วเมาเหรอ
นี่
กูเฮ็ดแบบมึงเห็นบ่
อืม
มึงเฮ็ดมึง กดไลค์กดแชร์ไลค์เด้อพี่น้อง
หือ อืมมาว่าแล้ว เฮ้ย
เท่แดกกันนี่เจ็บ
อืมอย่าถือสาเด้อค่ะมื้อนี้ก็ คือจั่งว่าล่ะ เป็นวันปลดปล่อยเลยก็ว่าได้พี่น้องอืม
อีเป็ด กูเห็นทางนี้ไปเปิดเรื่องตัดมัน
แม่นฟังเออ
กูเห็นทางนี้
นี่ล่ะโดนๆก็จะได้พ้อกัน โดนโดนๆก็จะได้พ้อกันมากินเทื่อหนึ่ง เมื่อยจักสิว่าจั่งใด
สองคนนะคะพี่น้องมีหมู่หลายคนหรอ
อืม โอ้ระวัง
หมดแล้วขวดหนึ่งแล้วพี่น้องแล้ว
อยากให้พี่เจี๊ยบมาเด้เนาะ
แม่ ตั้งคอนเสิร์ตเอ้ยมาหาให้กูมาเราก็เป็นเมียนี่จากกู
ยามใดสิมาบุ
ขันกูอยู่เมียไทยก็เป็นอยู่ขันกูกลับมาเราก็เป็นนี่จากกูเป็นก็เป็นสั่ง
<chuckles> เป็นคนตลกเดะค่ะ <chuckles> สาวมด <chuckles>
ที่ยังหาไป เอ้ ย
เป็นคนตลกเป็นคน
บ่มีหยังหรอก
บ่มีหยังเดะค่ะเป็นคนมักม่วนอืม
จ้าบ่มีหรอกโอ้ยมักม่วนนี่ล่ะจ้ามาอยู่ไกลบ้านไกลเมืองเนาะ เข้ากันค่ะมีอยู่สองคนนี่ บ่ได้ไปหาหมู่หลายคนหรอก
บ่มีค่อยมีหมู่
อยู่นำกันสองคนเท่านี้บ่คบหลายคนนี่คบหลายคนวุ่นวายตัวเกิดความวุ่นวายวุ่นวายอุ้มเปิดเลยอุ้มกูเปิดไว้เลยอุ้ม
บ่แทบจะบ่มีหมู่เลย บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ดีเดะค่ะคือ
แต่ว่าจะบ่สุงสิงดีกว่าอยู่ไผอยู่มันดีกว่า
บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ดีเดะค่ะคือแบบว่าลาง คนเรามันเข้ากันบ่ได้แหมจักว่าจั่งใดคือแบบว่าเพิ่นบ่แม่นเพิ่นบ่ดีคืออาจเราสิเข้าเพิ่นบ่ได้หรือว่าเพิ่นอาจสิเข้าเราบ่ได้จั่งซี้แหมค่ะ
นั่นอยู่
เพราะว่าสาวอุ้มก็หลักๆก็เลยก็คือครอบครัวเข้าใจบ่คะคนเราอยู่นี่การอยู่เมืองนอกมันเป็นแบบว่าการมีหมู่มันมีเป็นหมู่เป็นกลุ่มเป็นพวกเว้ายากค่ะ อืม อีหลีพี่มดบางคนเพิ่นอาจสิแบบว่าทุกอาทิตย์จั่งซี้คือเพิ่นสิจำกัดมาเลยว่าต้องไปกับเพิ่น
แม่นอยู่แล้ว
จั่งซี้
เข้าใจเข้าใจ
คือแบบว่าต้องไปนำเพิ่นหรือว่าไป ยากยากที่แบบ อย่างเราไปไสบ่ได้แหมพี่มด
ที่จัดเขามาคอมเมนต์ว่า อีแม่
อืม
ลูกเต่า
อืม
อีแม่ลูกตามอีแต่เขา
อืม
อีแต่เขามาก็ไม่
นี่แหละ หกแต่ฟื้นสาวอุ้มก็หกแต่ฟื้นพี่น้อง แม่ก็เป็นโควิดพู้นล่ะวันที่25จั่งได้ออก คิดหลายนำเพิ่น <chuckles> คิดหลายจนแบบว่าข้าวก็บ่กินเดะพี่น้องข้าวก็บ่กินแล้วก็นอนก็บ่หลับ แต่ว่าเพิ่นก็ปลอดเชื้ออยู่ค่ะวันที่25เพิ่นก็ได้ออกจากโรงพยาบาลเราก็ อืม
เอาใจซอยแล้วเสียจังเลยล่ะ
อืม
เอาใจซอยให้เราเศร้าเร็วๆแล้ว
เมื่อยแล้วลางเที่ยเมื่อยเมื่อยไปหมด
ปวดแต่เมียแล้วเมียใจกับพองหรอก
เมื่อย สัวอีหลี เว้ายาก อืม เว้าแบบเว้ายากไหมเรื่องครอบครัว
มันเว้ายาก
อืม ลางคนเพิ่นก็บ่ค่อยเข้าใจเราปานใด
บ่เข้าใจเลยว่าแต่เราอยู่สุขสำบายมันบ่ได้โอ้ยอย่าสะเว้าเถอะว่าสุขสำบายสุขสำบายอยู่แต่ว่า ตั้งแต่ความบ่สบายใจก็มีคือกัน
มีหมดไผว่าบ่มีมีหมด
แต่ว่าบ่ได้เว้าให้ผู้ใดฟังแค่นั้นเอง
อืม
เจ้าก็คิดว่าบ่มีมีหมด
มีหมดมีหมดพี่น้อง
มีหมดล่ะอยู่ที่ขึ้นว่าแบบว่าเราสิเว้าหรือบ่เว้าเท่านั้นเอง เว้าไปลางเที่ย
เนี่ยค่ะสาวอุ้มก็มีผัดหน่อไม้เนาะค่ะผัดหน่อไม้ ใส่ไข่บ่หยังมากมาย พี่น้อง กุ้งต้มกุ้งแล้วก็ลวกเขาอิหยังก็ลวกปลาหมึก
ปลาหมึก
ลวกปลาหมึกกับกุ้ง
ลวกกุ้งลวกปลาหมึกแล้วก็ตำน้ำจิ้มนี่ล่ะจ้าข้าวเหนียวพร้อมแล้ว
ข้าวเหนียวส่ำนี้ล่ะค่ะบ่มีหยังมากมายนี่
กับแกล้มเนาะกินอยู่นำกันสองคนบ่ได้เลี้ยงมากแล้วเอาส่ำนี้แหล้ว คือบรรยากาศบ้านเฮานี่ล่ะ อันแกม
ไปร้านอาหกอาหารนี่บ่ได้ไปนำเพิ่นดอกค่ะพี่น้อง อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องกินง่ายๆสาวอุ้มก็อยู่ง่ายๆกับหมู่มีแค่ไหนกินแค่นั้นค่ะไป
แม่นอยู่บ่ยาก
อยู่แบบง่ายๆบ่ได้ไปกินร้านอาหารคือเขาเจ้าดอกค่ะถามว่าก็
โอ้ ย
นี่ล่ะค่ะอยู่แบบบ้านๆง่ายๆอืม
ไปกินร้าน อาหารก็แพงๆโอ้ ปีหนึ่งน่ะไปดอกเที่ยสองเที่ยปีละ
อืม
อือฮึ ตั้งแต่กลับมาจากไทยได้ไปหาอาหารอยู่ดอกสองเที่ย สิ2 ปีแล้ว ผู้อื่นเขาเจ้าก็สิ ได้ไปดู๋แต่ว่าเราบ่ได้แข่งกับไผไงเราก็อยู่แบบสบายสบายไง เอาแบบว่า บ่ได้ไปทุกข์ไปขัดอิหยังกับผู้ใดจั่งซี้แหมอยู่ไปนี่ล่ะฝรั่งเขาก็คือคนไทยจั่งซี้ล่ะจ้ะ เขาเจ้าก็เฮ็ดงานหาเช้ากินค่ำจั่งซี้ล่ะผัวผู้ใดรวยแหน่ก็ถือเป็นวาสนาดีไป แต่ว่าเราบ่ได้ไปแข่งกับเขาเจ้าเราอย่าไปคิดจั่งซั้นคิดจั่งซั้นเราสิอยู่ยาก
อืม มา
เฮาสิแบบว่า ป่วยจิตน่ะค่ะ ป่วยจิตเลยคันคิดแบบนั้นจิตตก ผัวกูบ่รวยไปเปรียบเทียบแต่ซั่นเขาซื้ออันนั้นอันนี้โอ้บ่ไปคิดมันล่ะ
อืม
เอาพอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องกับของกับพ่อ บ่คิดหยังแล้ว
แซ่บอะค่ะ ซื้อกุ้งกับปลาหมึกมาอย่างละครึ่งโลแล้วก็มาลวกแล้วก็มาจะไอ้ตำน้ำจิ้ม
ตำจิ้ม
น้ำจิ้มเพิ่นก็ให้มาเด้อค่ะพริกสดพริกเจี๊ยบเพิ่นให้มาก่อนกลับไทย
อืม
อืมแซ่บๆค่ะ
จะไปหยังก็กินบ่หมดอยู่เผ็ดคัก
<laughs>
ตำอยู่สามเหล่าก็บ่หมด มันมีคุณค่าเด้อบ่ว่าสิเป็นปลาแดกผงชูรสน้ำมันหอยอยู่นี่บอกให้เลย
ปาดแพงอยู่เด้อไผว่าแพง
บายแต่ข้าวเจ้าบางทีก็ถุงละเท่าไหร่นะ
ของ import ค่ะของ import ยอมรับ
300เอ้ย
อืม
ไอ้เท่าใดอะ ถุงละ390นะข้าวเจ้า ข้าวสวยตาชัดเก้าสั้นบ้านเฮานี่นะ3.90นะ3ยูโรจุด90เซน3ยูโร90เซนน่ะบวกไปโลดนั่นซะ
ตาม
บาทละ38ยูโรตอนนี้38อ่ะบวกนะ ถุงละ380เอาแม่ โลเดียว
แม่นบ่
เฮ้ยบวกแม่300 กว่า380
เออ
400โลเดียวอ่ะที่เป็นเงินไทยอ่ะ
เออ
มันบ่ถูกเด้อ
แม่น
สิบอกให้เห็นว่ามาอยู่เมืองนอกคิดว่าจะมีเงินโอ้ยเขาจ่ายค่าก๊าซค่าบ้านค่าขยะค่านั่นค่านี่เนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
บ่ได้เลี้ยงฮอดได้ใช้พู้นล่ะบ่สิบอกหยังหลาย
อีหลี
วาสนาคนมันแข่งกันบ่ได้แล้วผู้ลางคนก็ดวงดีผัวเลี้ยงผัวหยังไป มีอยู่มีกินมีเหลือมีใช้
อยู่ตักมา ตักไปกินเลย อืมจิ้มน้ำจิ้ม
แต่ว่าผู้ลางคนนี่แหล้วแต่ว่าทางนี้บ่ดราม่าเด้อ
อืม
อันใดอันนั้นดราม่าบ่ออกบ่มีแนวสิดามดามบ่ได้หักหมด บ่ดาม
เอาแช่ติล่ะพี่หมดแช่เดี๋ยวมันบ่เย็นดิสัว
เอาแม่มึงแทนอื
อืม
อหือ
แช่พี่น้องซื้อมาก็ซื้อบ่แพงหรอกค่ะซื้อมาก็ 2-3 ยู
มึงกินกูนะ มันไป
บ่ต้อง
เอาบ่ต้องใส่คนแล้วเออบ่เป็นหยังแล้ว ปัดอยู่
โอ้ยนี่ล่ะค่ะชีวิตเมียฝรั่งบ้านๆอีหลีพี่น้องบ่ได้ไปทางไหนดอกอยู่นำกันนี่ล่ะค่ะซื้อมากินนำกันมีหยังก็กินนำกันบ่ได้ไปนำร้านอาหารคือจั่ง
น้ำมันก่อนน้ำมันก่อน
<chuckles> แต่ว่าซุ
แต่ว่าอยากบอกอยู่คันออกไปทางนอกเด้อแก้วฟังนี่เด้อ แก้วละ5ยูโร
มันแพงแพงอยู่ค่ะอยู่นี่
5 ยูโรก็เอา5คูณ38ลองเมืองแก้วละจักบาท
แต่ว่า แต่ว่าอยู่นี่ก็แพงอีหลีแพงแพงแพง
แพง ลออกไปในเมืองโลบ่แก้วละ6-7ยูโรโลดนี่
ถ้าเป็นค็อกเทล8ยูโร
เฮ้ย
โอ้อีหลี <chuckles>
ผู้สิโกนี่5ยูโร
ถ้าเป็นค็อกเทล 8 ค่ะ
แล้วก็สปิดนี่สปิดอยู่ที่5ถึง6 ยูโร
ฮะ แม่นนี่ล่ะค่ะสาวอุ้มก็ซื้อมากิน
ซื้อเป็นขวดดีกว่า
อยู่บ้าน
ซื้อเป็นขวดดีกว่า โดนๆบ่ได้เมากันด้วย
อืม โอ้ในรอบประมาณเดือนกว่ามั้ง เดือนกว่า
เขาทำงานก็ออกก็ไม่พอกันแค่ตลาดกะ กับบ้านไผบ้านมันก็ไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้ผัวให้ลูกกินไปลูกเลิกโรงเรียนผัวเลิกโรงเรียนพักเที่ยง
แม่น
แต่นี่แหล้ว
เดือนกว่าอีหลีเนาะ
เดี๋ยว ตัวนี้มันพอแบบนี้
อืม
พันเยอีกผู้หนึ่งบ่ได้กลับไทยเด้อไทยโคราชบ้านเองนั่นโอ้ยม่วนกว่ากุ๊บ
ม่วน ม่วนกรุบ
กุ๊บใช้คำว่ากุ๊บ
อืม โอ๊ย
ขานั่นแซ่บแฮง
อืม
ของมึงอาจได้คนหลายวิ
ก็ ครั้งแรกเลยบ่บ่แม่นครั้งแรกครั้งสองครั้งสามมั้งไลฟ์สดข้อยเฮ็ดบ่เป็นแหม
จะมึงเลย
ข้อยคือบ่เห็น หรือว่าจั่งใด เฮ็ดบ่ เฮ็ดบ่เป็น
อีเป็ดกูก็เป็นใน YouTube
เฮ็ดบ่เป็น <chuckles>
งอม เมา
อืมแต่ว่าก็ม่วนอยู่เดะ
เมา เมาทั้งหมด
ม่วน โดนโดนก็สิได้กินเที่ยหนึ่งพี่มดเออ
มัวเลยเป็ดถ้าเมาก่อนอีสัตว์มาเป็นเรื่องเอาไป
<chuckles>
2 5 2 8
เมา หมูหมูเพิ่นเมาเนาะค่ะโดนโดนนั่นแหละค่ะโดนบ่ได้กินแบบว่าบ่ได้กินแบบอืม
สบายแท้
เดี๋ยวสาวอุ้มขอลงไลฟ์ก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวค่อยมาพ้อกันเนาะค่ะเนาะ ค่อยมาพ้อกัน คลิปหน้าเนาะค่ะสวัสดีค่ะ